สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวการแต่งตัวหน้าหนาวของเรานะคะสำหรับแบบว่าอากาศที่มันติดลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่เราก็จะใส่เสื้อข้างในแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เสื้อนอกอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเราจะใส่เสื้อตัวนี้ นี่ใส่อันนี้เพราะว่าปิดหงอกนะ หงอกของเรามันมีด้านนี้ แล้วก็จะใส่เสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อข้างในเราก็จะเอาคอมันขึ้น นี่นะคะ ก็พับเข้าไปอย่างนี้ <coughs> วันนี้เราจะมาแบบว่าให้เพื่อนๆได้ชม เราซื้อเสื้อหนาวมาใหม่นะของวาเลนสไตน์นี่เป็นแบบว่าเสื้อกันหนาวแบบยาวเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ ป้ายยังไม่ได้เอาออกเลย 2,200 โครนค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบว่าใส่แบบคลุมขา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราชอบใส่แบบว่ากางเกงที่มันแบบว่าใส่ออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าเวลามันใส่สบายอะ่ะ เราก็เลยต้องแบบว่าหาซื้อเสื้อหนาวที่มันแบบว่าคลุมแบบยาวๆนะ นี่เสื้อยี่ห้อนี้มันเหมาะสำหรับคนไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ยาวเทอะทะแล้วมันไม่บานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ลองแล้วแบบว่าชอบมากๆ เสื้อตัวนี้ ให้ชมแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้เห็นแบบว่ายาวเต็มตัวเห็นไหมคะ นี่ก็จะยาวแบบว่าประมาณนี้นะคะ นี่แล้วเราก็จะใส่รองเท้าแบบนี้ค่ะ รองเท้าแบบนี้อ่ะถึงไม่มีไอ้นี่ข้างในมันก็กันหนาวมันก็เอาอยู่นะ เป็นรองเท้าแบบว่า Timberland ใส่แบบว่าเท่ๆอึบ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 นี่คือการแต่งตัวแบบหน้าหนาวของเรานะจ๊ะ นี่อันนี้ก็มีหมวกด้วยนะ มีหมวกคลุมสวยไหมเอ่ยแต่ปกติแล้วอ่ะกางเกงอ่ะถ้าเราไม่ใส่กางเกงแบบนี้ เราก็จะมีกางเกงเลกกิ้งนะที่มันเป็นแบบขนด้านในแบบนั้น ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่มันแบบว่ามีหิมะเยอะๆเราจะใส่กางเกงแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าหนาวแต่หิมะแบบว่ายังไม่ตกเราก็จะใส่กางเกงบางๆอย่างนี้ แล้วบางครั้งก็จะใส่แบบรองจอนข้างในนะ เดี๋ยวเราจะรูดซิปให้ดูว่ามันเป็นยังไง เสื้อ ยี่ห้อนี้คือมันเหมาะสำหรับคนไทยก็คือมันไม่ยาวจนเทอะทะแล้วก็แบบว่า น่า แบบ ไอ้นี่จนเกินไปเนาะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะยาวแบบ เทอะทะเบอะบะมากมันจะแบบว่า มันจะยาวความยาวมันจะเกินสำหรับคนไทยแต่ยี่ห้อนี้คือมันพอดีนะเนี่ยขนาดนี้ถ้าใส่กับรองเท้าแบบว่า สูงๆหน่อยก็จะดูแบบสวยงามเนาะโอเคไม่มีอะไรคลิปนี้ก็จะมารีวิวแบบว่าเสื้อหนาว ตัวใหม่ ซื้อมาให้ชมว่าเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเราก็จะออกไปเดินเล่นวันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้เป็นวัน 2-3 อาทิตย์แรกที่ เป็นวันเสาร์ที่ได้หยุดพักผ่อนเราก็จะเดินไปเที่ยว ดูในเมืองโบลแวนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบว่าคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ